เด็กหญิงประภาวีเยียงชัย เด็กหญิงวิภาวันโสเสมอ เด็กชายทัชนนท์นวลมานะ เด็กชายเตวิทตีกลาง เด็กหญิงอภิชยามหานิน เด็กหญิงตวงเพชรนิ่มนวล เด็กชายศรีรพีสว่างไพร เด็กชายรณชัดบุญจันทร์ เด็กชายบารมีสิงห์ครุฑ เด็กชายพัชรพลเผ่าศรีหา เด็กหญิงชนันชิดาพลประชุม เด็กหญิงพิมชนกวงขัน เด็กหญิงสุภาทิพย์ บัณฑิตเนตร เด็กชายอุลีเผ่าหงทองค่ะ
โอเคนะคะสำหรับการแสดงชุด อยากโดนเป็นเจ้าของนะคะค่ะและหลังจากจบการแสดงในชุดนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณอัชราลือวงศ์นะคะคุณสุภัทรนานาถและคุณพัทราวันเลิศล้ำนะคะได้ให้เกียรติมอบของรางวัลให้กับการแสดงในชุดนี้นะคะด้วยนะคะ เอาละค่ะการแสดงชุดนี้แดงเพลิงมาเลยนะคะ
ตอนนี้ไม่มีคราบน้ำตาให้เห็นเท่าไหร่แล้วนะครับบรรยากาศก็เริ่มจะคึกคักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ เริ่มโตขึ้นแล้วค่ะเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะเอาละค่ะท่านผู้ปกครองก็ลุ้นกันเลยนะคะด้านหน้าเวทีค่ะคุณครูคะ
เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับชุดนี้ ขอเวลาผู้ปกครองนิดนึงนะครับในการหาที่มองบุตรหลานเราชัดๆนะครับบนเวทีก็ต้องขยับให้ผู้ปกครองเห็นชัดๆลูกไม่ต้องติดกันมากลูกไม่ต้องติดกันมากเนาะขยับมานิดลูก
ค่ะ
แบบนี้ แบบนี้นะครับ เขาจะเห็นผู้ปกครองชัดๆนะครับทำสัญลักษณ์ด้วยนะครับโบกไม้โบกมือให้หน่อยนะครับมองไปลูกข้างหน้าเวทีมีผู้ปกครองเรามาไหมมองสิครับ จะได้รับรางวัลถูกนะครับเมื่อจบเพลงแล้ว
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะพร้อมไหมคะ โอเคนะคะมีการสวัสดีก่อนด้วยก่อนจะทำการแสดงนะคะ โอเคค่ะค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดอยากโดนเป็นเจ้าของค่ะ
เด็กๆอยู่ในท่าเตรียมเลยนะครับอ้าวเพลงมา
ซ้ายก็มีคนจองขวาก็จูงมือกันฉันก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิม รักมันนานเท่าไรคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันแล้วอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่ยังมีแต่ความเหง โปรดสงสารหัวใจที่ทนทนเหงาไม่ค่อยได้ โยนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาอวดดีกับใจรักที่มันมีเพียงแค่คนเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน ยิ้มเขาก็ไม่มองทักเขาก็ไม่คุยทำเอาใจฉันหายไปหลายที ต้องเหงาไปถึงเมื่อไรฟ้าถึงจะเข้าใจหาเวลาเอาใจใส่ฉันทีอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนทนเหงาไม่ค่อยได้ โอ้ อยากโยนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาอวดดีกับใจรักที่มันมีเพียงแค่คนเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีมีหรือเปล่าที่ใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาอวดดีกับใจรักที่มันมีเพียงแค่คนเดียว ใช้กันสองคน
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ
ไปด้านหน้าลูกรับของรางวัลจากผู้ปกครองเนาะมองสิคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนเอ่ย
ใช่ค่ะแหมชุดนี้ค่อยเข้ากับดิฉันหน่อยค่ะคุณครูคะ ยังรู้ว่าเป็นเพลงของใครค่ะ เพลงอื่นนี่ไม่ค่อยเข้าใจค่ะโอเคนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ค่ะ อ้าวเหรอคะเอาโอเคเดี๋ยวเรา